คีแรน ทริปเปียร์ กัปตันทีมของ สาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ฉุนจัดออกอาการปะทะเดือด กับสาวกของ เดอะแม็กพาย หลังพ่ายบอร์นมัธ2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา การแสดงความเห็นของ คีแรน ทริปเปียร์ ต่อแฟนบอลของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หลังจากที่ทีมพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในความผิดหวังของแฟนบอล และการพยายามอธิบายสถานการณ์ของทีมในช่วงเวลานั้น ทริปเปียร์พยายามชี้แจงถึงความพยายามและทุ่มเทของทีมในสนาม แม้ผลลัพธ์ของเกมจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การเผชิญหน้ากับแฟนบอลอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักเตะทุกคน แต่ทริปเปียร์ได้แสดงความเคารพและความเข้าใจต่ออารมณ์ของแฟนบอลที่เดินทางไปเชียร์ทีม แม้จะเผชิญหน้ากับความผิดหวัง ทริปเปียร์ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสมาธิและการทำงานหนักต่อไปของทีม เขาเชื่อว่าทีมยังคงมีโอกาสในการทำผลงานที่ดีในลีกและในการแข่งขันถ้วยอื่นๆ การแพ้ในเกมนี้เป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราว และทีมจะต้องทำงานหนักเพื่อกลับมาอย่างแข็งแกร่ง หลังจากเบรกเกมทีมชาติ